ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่อดาบสสุมโน อาศรมไผ่มรกต จังหวัดเชียงรายด้วยกันนะครับ วันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่อง ความเห็นสองประการ เชิญรับฟังกันเลยครับ
ณ โอกาสนี้ จะกล่าวถึง ความเห็น สองประการ ความเห็น สองประการ เป็นอย่างไร ก็คือความเห็น ว่าศูนย์ อย่างหนึ่ง ความเห็นว่ามี อย่างหนึ่ง ความเห็นว่าศูนย์หรือความเห็นว่ามี หมายถึงเห็นอะไร ในที่นี้ หมายถึง ความเห็น เกี่ยวแก่ธรรมอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา ได้แก่พระนิพพาน พระนิพพาน ฝ่ายหนึ่งเห็นว่า ศูนย์ คือไม่มีอะไร อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าไม่ศูนย์ คือมีอยู่ ศูนย์กับมีอยู่ ในที่นี้ คือไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวตน คือพูดถึงเรื่องพระนิพพาน เรื่องตัวตน อันนี้เป็นลัทธิ คือเป็นทิฏฐิ ที่เห็นกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ เห็นตัวตน เที่ยง ศูนย์ เช่นว่า เกิดแล้ว ตายแล้วศูนย์ ดังนี้เป็นต้น อันนี้เรียกว่าเห็นเกี่ยวกับตัวตน เห็นว่าตายแล้วศูนย์ หรือบาปไม่มีบุญไม่มี ทำความดีแล้วก็ไม่ให้ผลในชาติหน้าอะไรเหล่านี้ อันนี้เรียกว่าเห็นเกี่ยวกับตัวตนเป็นของศูนย์ คือตายแล้วก็ไม่มีอะไร ความดีความชั่วอะไรไม่มีทั้งนั้น คือหมายความว่าไม่มีการเกิดใหม่ แต่ที่ถือว่าเที่ยงคือมีตัวตนอันเที่ยงแท้ ถาวรแน่นอน เป็นนิรันดร อันนี้ ก็เป็นทิฏฐิอันหนึ่ง ซึ่งถือกันมาแต่โบราณโบราณ ถือว่าเป็นของเที่ยง ที่กล่าวมานี้ คือไม่ใช่หลัก คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือตกอยู่ในทิฏฐิสองประการ สุญญตทิฏฐิ หรืออัตตาทิฏฐิ แต่ถ้าที่ท่านคุณเจ้าหลวงพ่อ กล่าวข้างต้น คือหมายถึง พระนิพพาน ไม่ใช่กล่าวถึงเรื่องตัวตน กล่าวถึงพระนิพพาน คือเป็นสมบัติ อันยอดยิ่ง ในพระพุทธศาสนา ที่เราท่านทั้งหลาย ปฏิบัติกันอยู่เพื่อก้าวไปสู่พระนิพพานอันเป็นยอดสมบัติ หรืออันเป็นยอดสุข ทั้งหลาย ก็ทีนี้มีข้อ ที่ต้องถกเถียงหรือต้องขัดแย้ง อันมีความเห็นแตกต่างกัน คือฝ่ายหนึ่งว่า พระนิพพานนั้นศูนย์ คือศูนย์เปล่าไม่มีอะไร อีกฝ่ายหนึ่งพระนิพพานนั้นไม่ศูนย์ คือเป็นของ เที่ยงแท้แน่นอน อันนี้คือความเห็นสองอย่างที่ท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อจะกล่าวต่อไป ที่ว่าศูนย์หรือที่ว่ามีอยู่ หลักพระพุทธศาสนา ก็หมายถึง ที่สุดแล้ว กิเลสนั้นสูญ กิเลสนั้นสูญไป หรือทุกข์นั้นดับไป อันนี้คือเป็นของสูญ กิเลสดับไป ทุกข์ดับไปแล้วก็ไม่กลับมาแถม อันนี้เป็นสิ่งที่สูญไปอย่างแท้จริง แต่ที่ไม่สูญ ที่ไม่สูญนั้น คือหมายถึง พระนิพพาน ที่เป็น อมตะธาตุ พระนิพพานที่เป็นอมตะธาตุ อันนั้นไม่สูญ คือเป็นที่สุดแห่งทุกข์ คือพระพุทธเจ้าตรัสว่า อันโต ทุกขะ คือเป็นที่สุดแห่งทุกข์ คือพระนิพพานนั้นเป็นที่สุดแห่งทุกข์ คำว่าที่สุดแห่งทุกข์ไม่ได้หมายความว่ายอดแห่งความทุกข์ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่สุดแห่งทุกข์ไม่ใช่ยอดของความทุกข์ คือหมายความว่าพ้นจากความทุกข์ไป อันนี้จึงชื่อว่าเป็นที่สุดแห่งทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีอยู่ คือไม่ใช่ของศูนย์ หรือธรรมชาติศูนย์ไม่มีอะไร ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ปฏิบัติธรรมย่อมไปถึงได้ คือผู้ปฏิบัติธรรมเจริญ โดยมรรคทั้งแปดคือรักษาศีลเจริญภาวนา เจริญปัญญา ก็ย่อมจะถึงพระนิพพานได้ ก็ถ้าจะถามว่ามีอยู่ แล้วก็มีอยู่อย่างไร มีอยู่ที่ไหน ไปได้ที่ไหน ถึงได้ที่ไหน ในข้อนี้ ก็มีคำ ตอบว่า ไปได้ถึงได้ แต่ที่จะถึงนั่นหรือที่จะไปที่สุด ที่จะถึงต้องเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ก็คือต้องหมายความว่า ทำจิตให้สงบ ทำจิตให้สงบ จากความ นึกคิดทั้งหลาย หรืออุปกิเลสทั้งหลาย ความวุ่นวายทั้งหลาย ทำจิตให้สงบ ทำจิตให้ว่าง ทำจิตด้วยการปล่อยวาง อันนี้เป็นทางที่จะไปถึง พระนิพพานอันเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ที่ว่ามีอยู่นั้น บางคนก็อาจจะคิดว่า ไม่ใช่ เป็นเหมือนกับสิ่งที่ รอคอย จะต้องทำขึ้น บางคนก็คิดว่าการถึงนั้นถึงด้วยการที่ทำให้มันมีขึ้น แต่ที่จริงแล้ว พระนิพพานไม่ใช่ของที่จะต้องทำที่ให้มีขึ้น คือหมายความว่ามีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะต้องทำขึ้น แต่เป็นว่าจะถึงได้คือต้องเดินไป ก็หมายความว่าต้องปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นวิธีการหรือเป็น ปฏิปทาที่จะให้ถึง เมื่อปฏิบัติ แล้วก็จะไปถึงหรือเข้าถึง ทีนี้จะเปรียบเทียบ พระพุทธเจ้าพระองค์เปรียบเทียบ ว่า เหมือนกับมหาสมุทรใหญ่ พระนิพพานนั่นเปรียบเหมือนมหาสมุทรใหญ่ ที่มีอยู่แล้ว แต่แม่น้ำ ใหญ่แม่น้ำน้อยทั้งหลาย สายน้ำ ทั้งหลายบนโลกนี้ ย่อมไหลไปสู่ มหาสมุทรอันเป็นที่สุดแห่งแผ่นดินฉันใด ผู้ปฏิบัติธรรม มีจิตอันปล่อยวางแล้ว สงบแล้ว ย่อมโน้มไปสู่พระนิพพาน เหมือนกับ แม่น้ำใหญ่น้อย ไหลไปสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ในที่สุดของแผ่นดินฉะนั้น อาจารย์ญาติของท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็หมายความว่ามหาสมุทรนั้น เป็นที่สุดแห่งแผ่นดิน ในแผ่นดินนี้ก็มีแม่น้ำทั้งหลาย ใหญ่น้อย ไหลไปไหลไปแล้วก็ ไปรวม ที่สุดอยู่ที่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มหาสมุทรอันกว้างใหญ่นั้น ถือเป็นที่รวมแห่งน้ำ ที่ไหลไปสู่มหาสมุทรนั้น ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้ก็ผู้ที่บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์ ก็ไปสู่แดนพระนิพพาน หรือที่เราเรียกกันตามภาษา ฟังง่ายๆว่า นคร อมตะหรือเมืองนิพพาน หรือ เมืองแก้ว เหล่านี้เป็นต้น คือเราพูดสมมุติกันว่าเหมือนกับเป็นเมือง และก็เหมือนกับว่าเป็นที่รวม ก็เมื่อเหมือนกับว่าเป็นเมือง หรือเป็นที่รวม ดังนี้ก็หมายความว่า มีอยู่ ไม่ใช่เป็นของศูนย์ หรือเป็นของว่างเปล่า ไม่มีอะไร เมื่อกล่าวถึงว่าผู้ไปถึง ก็เหมือนกับว่าไปรวมกันอยู่ที่นั่น เหมือนกับว่าไปรวมกันอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลาย ไปรวมกันอยู่แล้ว ก็จะไม่มี ความเป็นผู้หญิงจะไม่มีความเป็นผู้ชาย ไม่มีเป็น รูปร่าง เพราะว่า ไม่มีสังขารแล้ว คือสังขารนั่นดับไปหมดแล้ว สังขารนั่นเป็นพวกกองทุกข์ คำว่าไปรวม ไม่ใช่ไปรวมเป็นตัวเป็นตนไปรวมกัน แต่ที่ทางฝ่ายจีน ซึ่งเขียนสุขาวดี เขียน เมืองสุขาวดีหรือแดนสุขาวดี ก็มีเป็นรูปร่างเป็นคนไปรวมกันอยู่ในแดนสวรรค์สุขาวดี เขียนเสือสวยงาม อันนี้ ถ้าอยากจะไปดูคนไม่เคยเห็น ก็มีที่โรงเจ มีที่โรงเจ ของใจ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ปุคลาธิฐาน คือทางจีนเขาเขียนหรือเขาออกแบบมาอย่างนั้น แต่ถ้าเราจะตีเนื้อความแล้วก็คือเป็นปุคลาธิฐาน แต่พระนิพพานจริงๆไม่ใช่ไปรวมกันแบบตัวตน คือไม่มีตัวตนที่จะไปรวมกัน เพราะไม่มีรูปร่าง คือไม่มีรูปธรรม ไม่มีรูปธรรมนามธรรม คือไม่มีขันธ์ห้า คือมีแต่จิตบริสุทธิ์ เมื่อจิตบริสุทธิ์แล้ว ก็เข้าถึงความเป็นหนึ่ง คือไม่มีการแยกกัน ไม่มีการแยกว่าของเขา ไม่มีการแยกว่าของเรา ไม่มีการถือว่าเป็นตน หรือไม่มีตัวตน คือไม่มีสภาวะอันเป็นตัวตน ในแดนมนุษย์ หรือในแดนสวรรค์ หรือในแดนพรหม อันที่เรียกว่าโลก อันนี้มีผู้ครอง อันนี้มีดินแดน อันนี้มีที่อยู่ อันนี้เป็นสถาน มีเป็นของมึง มีเป็นของกู มีเป็นบ้านเป็นเรือน เป็นทรัพย์ของเรา เป็นทรัพย์ของเขาอะไรเหล่านี้ คือมีเป็นเจ้าของแยกกันเป็น ส่วนเป็นส่วนเป็นส่วน แล้วก็มากขึ้นมากขึ้นก็แน่นกัน แย่งชิงกัน รบราฆ่าฟันกัน แย่งชิงสมบัติแย่งชิงความสุข คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส โลกจึงกลายเป็นโลกที่แคบไปไม่พออยู่ ก็เดือดร้อนกัน รบราฆ่าฟันเอาบ้านเอาเมืองเอาผู้เอาคนเอาสมบัติ อันนี้คือในโลกเรา แต่ โลกุตระ คือแดนแห่งอมตะพระนิพพาน ไม่มีการ เป็นของเขาไม่มีการเป็นของเรา และไม่มีการ ขาด ไม่มีการเกิน คือหมายความว่า ผู้ที่จะไปถึงพระนิพพาน ก็จะมีคำถามว่าไปอยู่กันนักๆแล้วไปอยู่ที่ไหน ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย จะไปอยู่นักเท่าไหร่ก็ตาม มันไม่มีวันเต็ม คือแดนอมตะอมตะนิพพานนี้ไม่มีวันเต็ม คือไม่มีการที่จะเต็ม ที่ว่าไม่เต็ม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สถานที่ แต่ก็สถานที่ มันก็พอจะเปรียบได้ มีคนถามพระพุทธเจ้า มีคนถามพระพุทธเจ้า ผู้ที่ไปถึงพระนิพพานแล้ว จะไม่เต็มกันหรือ จะไม่มากเกินกันไปหรือ จะมีที่อยู่หรือ พระพุทธเจ้าก็ อุปมาดัง มหาสมุทรนั่นเอง ถือว่ามหาสมุทรนั้น แม่น้ำแม่ใหญ่ น้ำแม่น้อย สายใหญ่สายน้อย ลำธารใหญ่ลำธารน้อย ตลอดจนฝนถึงแสนหา ตกมาทีเดียว กำเดียว ทะเลมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ก็ไม่เต็ม ถึงจะนับกว่าแสนหาตกลงมาจาก บนฟ้า ก็ไม่เต็มมหาสมุทร พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เพราะฉะนั้นผู้ที่ไปบรรลุถึงพระนิพพาน ไม่ใช่ไปด้วยรูปร่างตัวตน จึงไม่มีอันที่จะเต็มได้ และไม่มีเขาไม่มีเรา ดังนี้ มันจะเต็มได้อย่างไร มันก็เบียดเสียดกันไม่ได้ แต่ก็เป็นแดนแห่งความสุขเป็นแดนแห่งความสงบ รู้ใครรู้มัน ผู้ใดไปถึงผู้นั้นก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง ที่เรียกกันว่าปัจจตังเวทิตภูวิญญูวิ คือผู้รู้ หรือวิญญูชน จะรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น นี่คือเป็นของเฉพาะหรือรู้ได้โดยเฉพาะ ก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไร ก็ในเมื่อเราท่านทั้งหลาย ทำจิตให้สงบ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัส ซึ่งท่านพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ข้างต้นว่า ผู้ทำจิตให้สงบ ผู้ปล่อยวาง ผู้สละคืน ซึ่งสิ่งทั้งปวง พระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้โน้มเข้าไปสู่พระนิพพาน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เป็นอันว่า เมื่อทำจิตให้สงบ จิตก็ขาวสะอาด จิตก็ขาวสะอาดผุดผ่อง และจิตก็ไม่ใช่จะสูญไปที่ไหนเหมือนกัน เหมือนผ้าขาวอันซักให้สะอาดดีแล้ว ผ้าขาวก็ไม่ได้หายไปไหน หรือไม่ได้สูญไปไหน ก็คงอยู่กับความสะอาดนั่นเอง พระนิพพานก็เป็นที่ อยู่ ของจิตทั้งหลายก็ว่าได้ หรือเป็นที่ที่อันจิต ซักให้สะอาดแล้วชื่อว่าเป็นผู้ถึง ความสงบหรือแดนแห่งความสงบนั้น จึงว่านิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ก็คือหมายความว่าจิตกับความสงบหรือจิตกับพระนิพพาน ที่กล่าวแล้ว นั่นเอามาบวกกัน หรือเอามาผสมกันมันก็กลายเป็นความสุข เหมือนกับว่า คนอยู่กลางแดด เมื่อร้อนเข้าไปอยู่ใน บ้านในเรือนเสีย มันก็มีความร่มเย็นเป็นสุข ก็คืออาศัย คนกับบ้าน มาอยู่ด้วยกันรวมกันมันก็มีความสุข ฉะนั้นผู้ไปถึงพระนิพพาน ก็ย่อมจะมีความสุขคือหมายความจิต นั่นเอง เป็นผู้ถึงความสงบเป็นผู้ถึงความสะอาดผ่องใสก็ย่อมจะมีความสุข เพราะฉะนั้นพระนิพพานก็ไม่ใช่อยู่ไกลที่ไหน ถ้าเราทำจิตให้สงบ ปล่อยวางได้บริสุทธิ์ได้ก็ถึงพระนิพพานรู้ได้ด้วยตัวเอง ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่ไม่สูญ คือสิ่งที่มีอยู่ และสิ่งที่สูญก็คือกิเลสโลภโกรธหลงนั้นสูญไปแล้ว ก็ไม่กลับมาอีกจึงชื่อว่าสิ่งนั้นคือเป็นสิ่งที่สูญไป แต่สิ่งที่ไม่สูญคือสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน อันนี้ก็เป็น อันว่าที่ท่านพระคุณเจ้ากล่าวมาถึงความเห็นสองประการ คือสูญกับมีอยู่ ตามหลักพระพุทธศาสนา ก็ขอยุติลงโดยย่อด้วยประการนี้
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออานิสงส์ผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไป ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ